เมื่อเราเปิดใจให้ปัญญา โลกใบเดิมกลายเป็นโลกที่ใจเรากว้างขึ้น เบาขึ้น และสงบขึ้น ความสุขไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน แต่เริ่มจากใจที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมอง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทาง เป็นการเดินทางที่ไม่ต้องใช้ตั๋วเครื่องบิน ไม่ต้องใช้รถยนต์ ไม่ต้องออกจากบ้าน แต่เป็นการเดินทางที่ลึกที่สุด และสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเดินทางเข้าสู่ใจของเราเอง หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้คือ เปิดโลกภายใน มองเห็นตัวเองอย่างที่เป็นจริง ธรรมะไม่ได้เป็นเพียงแค่คำสอนเก่าแก่ที่วางอยู่บนหิ้ง แต่เป็นดั่งกระจก ที่จะช่วยให้เรามองเห็นความเป็นจริงของจิตใจ ความคิด ความรู้สึก และความยึดติดที่แอบซ่อนอยู่ ขอให้เราเปิดใจ ฟังด้วยความสงบ เหมือนเดินเล่นในสวนที่เงียบสงบ เราไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องตัดสินตนเอง เพียงแค่ฟัง และมองดูใจตัวเองไปพร้อมๆกันครับ
เคยไหมครับ บางครั้งเราโกรธโดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราทุกข์แต่ไม่รู้ว่าทุกข์เพราะอะไร บางครั้งเราตัดสินคนอื่น ทั้งที่แท้จริงแล้ว เรากำลังตัดสินตัวเอง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเราไม่เคยมองลึกเข้าไปในใจ เราใช้ชีวิตอยู่บนผิวน้ำของความคิด ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาแต่ไม่เคยดำน้ำลงไปดูว่า ข้างใต้มีอะไรซ่อนอยู่ ธรรมะจึงชวนให้เราสำรวจจิตใจ เพื่อให้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อจะโทษตัวเอง แต่เพื่อจะเข้าใจและให้อภัยตัวเองได้มากขึ้น ลองนั่งสงบสงบสักครู่ แล้วสังเกตดูว่า ความคิดของเราไม่เคยหยุดไหลความรู้สึกก็ดีใจ เสียใจ โกรธ เศร้า เปลี่ยนไปทุกวัน แล้วเราก็มักเผลอไปยึดติด คิดว่า ฉันต้องเป็นคนดีตลอดเวลา ฉันต้องสำเร็จในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ฉันต้องไม่ล้มเหลว เมื่อเรายึดติดแบบนี้ ใจเราจึงเหนื่อยและทุกข์ ธรรมะสอนให้เราเห็นความคิดเป็นแค่ความคิด เห็นความรู้สึกเป็นแค่ความรู้สึก เหมือนคนยืนอยู่ริมฝั่ง ดูแม่น้ำไหลผ่าน แต่เราไม่ได้เป็นแม่น้ำนั้น เราเป็นแค่ผู้ดู เมื่อเราฝึกมองเห็นแบบนี้ เราจะเริ่มเบาใจ เริ่มรู้ว่าเราไม่ต้องตามไปกับความโกรธ ไม่ต้องตามไปกับความกลัว เราแค่รู้ตัว และปล่อยให้มันผ่านไป
หลายครั้งเรากลัวจะเห็นข้อบกพร่องของตัวเอง แต่ในความเป็นจริง ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การเห็นความโกรธ ความอิจฉา ความกลัว ความอ่อนแอในใจ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นก้าวแรกของการเยียวยาและเติบโต เพราะเมื่อเรายอมรับมันได้ เราจะไม่ผลักไส ไม่ปกปิด และเมื่อเราเห็นมันชัดๆ มันจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเอง การเห็นตัวเองอย่างที่เป็นจริง จึงไม่ใช่การทำร้ายตัวเอง แต่เป็นการให้แสงสว่างในใจ เป็นการหยุดโทษตัวเอง และเข้าใจว่าทุกคนก็เคยพลาด ทุกคนก็มืดบอดได้ในบางเวลาคำถามคือ แล้วเราจะฝึกมองเห็นตัวเองในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เริ่มจากเรื่องง่ายๆ ตอนตื่นนอน สังเกตว่าหัวใจเราเป็นอย่างไร ตอนกินข้าว ลองรู้รสชาติที่กำลังเคี้ยว ตอนโกรธ แค่รู้ว่า นี่คือความโกรธ ตอนเศร้า แค่รู้ว่า นี่คือความเศร้า เราจะไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส แต่จะมองด้วยใจที่สงบและเมตตาต่อตัวเอง เมื่อทำได้บ่อยๆ ใจจะอ่อนโยนขึ้น จะไม่ด่วนโกรธ ไม่ด่วนเศร้า และจะเห็นว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นและดับไป การเปิดโลกภายใน ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่จะทำให้เราเป็นคนที่จริงใจกับตัวเอง เราจะเห็นจุดแข็ง จุดอ่อน ความกลัว ความหวัง และเราจะรักตัวเองได้ อย่างที่เราเป็นจริงๆ ไม่ใช่ในภาพที่ใครอยากให้เป็น ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่จะเปลี่ยนวิธีที่เราเห็นโลก และนั่นคือการเปิดโลกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด
จบหัวข้อเปิดโลกภายใน ต่อไปเราจะเดินทางอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่การเดินทางเข้าไปในข้างในใจตัวเอง แต่เป็นการเดินทางออกไปภายนอก เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คน ความสัมพันธ์ ความแตกต่าง ความวุ่นวาย และความสวยงาม หลายครั้ง โลกภายนอกกลายเป็นที่มาของความทุกข์ ความเครียด ความโกรธ และความกลัว แต่ถ้าเรามีมุมมองใหม่ เราอาจเห็นว่า โลกใบนี้ยังมีความอ่อนโยนและความงดงามซ่อนอยู่ วันนี้เราจะเรียนรู้ที่จะเปิดโลกภายนอก มองด้วยความเมตตาและปัญญา เห็นความทุกข์และความสุขในมุมใหม่ และเรียนรู้วิธีอยู่กับโลก โดยที่ใจยังสงบและเบิกบาน ทุกคนที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนแปลกหน้า ต่างก็เป็นครูในชีวิตของเรา บางคนสอนให้เราอดทน บางคนสอนให้เรารู้จักการให้อภัย บางคนสอนให้เรารู้จักขอบเขต บางคนสอนให้เรารู้ว่า เราเองก็ยังมีความโกรธ ความอิจฉา หรือความคาดหวังซ่อนอยู่ ถ้าเรามองโลกด้วยปัญญา เราจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีใครที่ทำให้เราทุกข์ได้จริงๆ ความทุกข์เกิดจากการตีความและความคาดหวังของเราเอง เมื่อเปลี่ยนมุมมองว่า ผู้คนรอบตัวคือครู ไม่ใช่ศัตรู ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น ความโกรธจะเบาลง และเราจะรู้สึกขอบคุณมากขึ้น แม้แต่กับคนที่ทำให้เราลำบากใจ
เราจะมองเขาด้วยความเมตตา เมตตาไม่ใช่แค่การสงสาร แต่เป็นความปรารถนาอยากให้ทุกคนพ้นทุกข์และมีความสุข เวลาเราโกรธ ลองหยุดสักนิดแล้วมองอีกฝ่ายว่า เขาเองก็กำลังทุกข์ จึงทำแบบนั้น เมื่อเราเข้าใจว่า ทุกคนต่างมีบาดแผล ความกลัวและความกังวล ความโกรธของเราจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจและเมตตา เมตตาช่วยให้ใจเราไม่ต้องแบกความเกลียด ช่วยให้เรายิ้มได้ง่ายขึ้น และแม้โลกจะยังเหมือนเดิม ใจเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การมองผู้คนด้วยความเมตตา คือการให้ของขวัญแก่ตัวเองก่อน เพราะหัวใจที่เกลียดชังจะเหนื่อยที่สุด นั่นคือหัวใจของเราเอง ธรรมะสอนให้เราเห็นว่า ความสุขและความทุกข์เป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่มีใครที่มีแต่สุขตลอดไป และไม่มีใครที่ทุกข์ตลอดไปเช่นกัน เวลามีความสุข เราเรียนรู้ที่จะรู้ตัวและไม่ยึดติด เวลามีความทุกข์ เราเรียนรู้ที่จะรู้ตัวและไม่ผลักไส ความทุกข์สอนให้เราเข้มแข็ง อดทน และเห็นความจริงของชีวิต ความสุขสอนให้เราเห็นคุณค่าและแบ่งปันให้ผู้อื่น เมื่อเรามองความสุขและความทุกข์ในมุมนี้ เราจะไม่กลัวความทุกข์จนเกินไป และจะไม่หลงอยู่กับความสุขจนเกินไป ใจเราจะสงบขึ้น เพราะเรารู้ว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้าที่ไม่เคยอยู่คงที่ และเราจะนำสิ่งนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เริ่มจากการหยุดและฟังผู้คนรอบตัวโดยไม่ด่วนตัดสิน เวลาโกรธ หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า เขากำลังทุกข์อยู่หรือเปล่า เวลาเห็นความสุขของคนอื่น ให้เรายินดีไปกับเขาด้วย เรียกว่า มุทิตาจิต เวลาเห็นความทุกข์ของคนอื่น ให้เราเมตตาและพร้อมช่วยเท่าที่ทำได้ ทุกเช้า ลองอธิษฐานว่า ขอให้วันนี้เราเป็นผู้ให้รอยยิ้ม และไม่สร้างความทุกข์แก่ใคร ทุกคืน ลองทบทวนว่า วันนี้เราได้เข้าใจและเมตตาใครบ้าง ฝึกแบบนี้วันละนิด ใจเราจะค่อยๆเปลี่ยน และโลกที่เราเห็นก็จะเปลี่ยนตาม การเปิดโลกภายนอก ไม่ใช่เพื่อควบคุมคนอื่น หรือเปลี่ยนให้โลกเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่เพื่อเปลี่ยนวิธีที่เราเห็นโลกและผู้คน เมื่อเรามองโลกด้วยความเมตตา ใจเราจะอ่อนโยน เมื่อเรามองโลกด้วยปัญญา ใจเราจะมั่นคง แม้โลกยังมีปัญหา ความวุ่นวาย และความไม่แน่นอน แต่เราจะไม่ถูกพัดไปกับคลื่นของความโกรธ ความเกลียด และความกลัว เพราะเราได้เรียนรู้ว่า ทุกคนต่างมีความทุกข์ ความกลัว และความหวัง ทุกคนรวมถึงตัวเราเองกำลังเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ อย่างเข้าใจและมีความสุข
ต่อไป เราจะคุยกันถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆในชีวิต เปิดใจให้ปัญญา เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิต ในชีวิตประจำวัน เรามักจะพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบตัว เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม แต่หลายครั้ง เราลืมไปว่า ความทุกข์และความสุข ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่อยู่ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มาจากมุมมองและวิธีคิดต่อสิ่งเหล่านั้น ธรรมะจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราเปลี่ยนมุมมอง ให้เห็นความจริง ให้ใจเรากว้างขึ้น และเมื่อมุมมองเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไป วันนี้เราจะเดินทางสำรวจหัวใจตัวเอง ฝึกเปิดใจรับปัญญา เพื่อค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คิด หลายครั้ง ความทุกข์ของเราไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากวิธีที่เรามองสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อมีคนตำหนิ เราอาจคิดว่า เขาไม่รักเรา เขาไม่เห็นค่าเรา เมื่อสิ่งที่หวังไม่เป็นไปตามแผน เราอาจคิดว่า ชีวิตเราแย่มาก เราล้มเหลว มุมมองเดิมๆที่เราติดมาตลอดชีวิต มักมาพร้อมความยึดติด ความกลัว และความคาดหวังทำให้เรามองโลกด้วยสายตาที่แคบลง และใจเราก็หนักขึ้นทุกครั้งที่มีอะไรไม่เป็นดั่งใจ ธรรมะ ชวนให้เราหยุดและตั้งคำถามว่า สิ่งที่ฉันคิดเป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ การตั้งคำถามนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปิดใจให้ปัญญา
สิ่งหนึ่งที่ธรรมะสอนเรา คือความจริงของชีวิต ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เมื่อเข้าใจความจริงนี้ เราจะเริ่มมองโลกต่างออกไป ความสำเร็จทำให้เราดีใจได้ แต่ไม่หลงยึดติด ความล้มเหลวทำให้เราเรียนรู้ แต่ไม่เกลียดตัวเอง ความสุขเป็นของชั่วคราวที่ควรชื่นชม ความทุกข์เป็นครูที่ทำให้เราเติบโต นี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ลบ หรือแง่บวก แต่เป็นการมองด้วยปัญญา เห็นตามจริง โดยไม่หลอกตัวเอง และไม่ตัดสินเกินไป แล้วในชีวิตจริง เราจะใช้ธรรมะเปลี่ยนความคิดได้อย่างไร ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เมื่อมีคนพูดจาไม่ดี แทนที่จะโกรธ ลองคิดว่า เขาเองอาจมีวันที่เหนื่อยและทุกข์ เมื่อสิ่งที่หวังพังลง แทนที่จะโทษตัวเอง ลองคิดว่า นี่คือธรรมชาติของความไม่เที่ยง เมื่อมีความสุข แทนที่จะกลัวว่าจะหายไป ลองคิดว่า ดีใจที่วันนี้ยังได้สัมผัสความสุขนี้ การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการมองด้วยใจที่สงบ และกว้างขึ้น ทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่ากำลังคิดในทางที่ทำร้ายใจตัวเอง ให้หยุด หายใจลึกๆ แล้วถามว่า คิดแบบไหน จะทำให้ใจเราสงบ และเบาสบายขึ้น หลายคนคิดว่า ความสุขเกิดจากการได้สิ่งที่ต้องการ แต่จริงๆแล้ว ความสุขเกิดจากใจที่รู้จักปล่อยวาง และมองสิ่งต่างๆด้วยปัญญา เมื่อใจเรากว้างขึ้น ความทุกข์เดิมๆจะไม่ทำร้ายเราเท่าเดิม ปัญหาเดิมๆจะกลายเป็นโอกาสเรียนรู้ ผู้คนรอบตัวจะดูน่าเข้าใจและให้อภัยได้ง่ายขึ้น เราอาจยังอยู่ในบ้านหลังเดิม ทำงานเดิมๆ แต่ความรู้สึกที่อยู่ในใจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่แหละคือพลังของการเปิดใจให้ปัญญา เปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกภายนอก ปัญญาไม่ใช่ความรู้จากหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่คือการรู้จักหยุด รู้จักฟัง รู้จักมองสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้งตามความจริง เมื่อเราฝึกมองโลกด้วยปัญญา ใจจะเบาลง อ่อนโยนขึ้น และเราจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่มุมมองและความสงบภายในใจ
ต่อไปเราจะคุยกันถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการเรียนธรรมะ ไม่ใช่แค่การรู้ แต่คือการนำไปใช้จริง เพราะธรรมะ ถ้าเป็นเพียงความรู้หรือถ้อยคำ ก็ยังคงเป็นเพียงตัวอักษรในหนังสือ แต่เมื่อเรานำมาปฏิบัติ มันจะกลายเป็นแสงสว่าง ที่ช่วยให้ใจสงบ มีสติ และเบิกบานในทุกวัน หัวข้อนั้นคือ เปิดทางสว่าง ธรรมะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เราไม่ได้จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนสมบูรณ์แบบในคืนเดียว แต่จะค่อยๆฝึก ค่อยๆเห็น และค่อยๆให้ธรรมะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกลมหายใจ สติ ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการรู้ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไรในปัจจุบันขณะ เช่น ตอนล้างจาน แค่รู้ว่าเรากำลังล้างจาน ตอนกินข้าว แค่รู้รสที่กำลังเคี้ยว ตอนโกรธ แค่รู้ว่านี่คือความโกรธ เมื่อเรามีสติ ใจเราจะไม่ถูกลากไปกับความคิด ความโกรธ หรือความกังวล แม้จะดูเป็นเรื่องเล็ก แต่การรู้ตัวได้ในแต่ละขณะ คือจุดเริ่มต้นของทางสว่าง ที่ทำให้เราหลุดจากความทุกข์ในใจได้ชั่วขณะหนึ่ง การมีเมตตาไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น ยิ้มให้คนแปลกหน้า ฟังเพื่อนด้วยใจที่ตั้งใจจริง อวยพรให้คนอื่นพ้นทุกข์ เวลาเราโกรธ ลองหายใจลึกๆ แล้วคิดว่า เขาเองก็กำลังทุกข์ จึงทำแบบนั้น การมองผู้คนด้วยความเมตตา ไม่ใช่แค่ให้โอกาสเขา แต่เป็นการให้โอกาสตัวเอง เพราะใจที่มีเมตตาจะไม่ต้องแบกความเกลียดและความโกรธ
ธรรมะสอนให้เราใช้ปัญญา คือการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เมื่อเรารู้ว่าความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว ต่างเป็นสิ่งชั่วคราว ใจเราจะไม่หวาดกลัวเกินไป และไม่หลงเพลินเกินไป ยามที่มีความทุกข์ แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นเรา ลองถามใหม่ว่า สิ่งนี้จะสอนอะไรเราได้บ้าง จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น หรือเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นไหม ปัญญาไม่ใช่แค่ความรู้ในหัว แต่คือการเห็นความจริงด้วยใจที่สงบและยอมรับมันได้ ทุกเช้าตั้งจิตอธิษฐานสั้นๆว่า วันนี้ขอให้เรารู้ตัว ขอให้ใจสงบ ขอให้มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ระหว่างวัน หายใจลึกๆทุกครั้งที่รู้สึกใจร้อนหรือว้าวุ่น แม้เพียงสามลมหายใจ ใจก็สงบลงได้ ทุกคืนทบทวนวันของเรา วันนี้เราหลงโกรธไปหรือเปล่า เราได้ให้อภัยใครบ้าง เราได้ยิ้มให้ใครบ้าง เมื่อฝึกบ่อยๆ สติ เมตตา และปัญญา จะค่อยๆซึมลึกเข้าไปในใจของเรา จนกลายเป็นธรรมชาติของเราเอง ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลจากชีวิตประจำวัน แต่คือแสงสว่างเล็กๆ ที่เราจุดขึ้นได้ในทุกขณะ สติทำให้เรารู้ตัว เมตตาทำให้ใจเราอ่อนโยน ปัญญาทำให้เราเห็นความจริงและอยู่กับมันได้อย่างสงบ เมื่อเราฝึกใช้ธรรมะในชีวิตจริง เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่เกิดจากใจที่รู้จักพอ เข้าใจ และปล่อยวาง ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านมีใจที่สงบ มีสติในทุกวัน มองโลกด้วยความเมตตาและปัญญา และเราจะพบว่า โลกภายนอกอาจไม่ได้เปลี่ยน แต่หัวใจของเราสว่างขึ้นและเบิกบานขึ้นจริงๆ แล้วพบกันใหม่ครับ สาธุและสวัสดีครับ